สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาปลูกต้น ฝรั่งแดงครับนี่ แต่มาก็จะปลูกปูนี่นะครับนี่ ลองนี่ รากออกข้างๆผมลองมันจม ตายครับ ลองมาแล้วครับตามผม มันก็แคะอยู่นั่นแหละแต่นี้เวลาจะไปทุเรียนจะไปเลยครับ เราเริ่มเลยนี่ออก เตรียมดินหมดแล้ว เนี่ย ถ้ามีรากก็ตัดออกถ้าไม่มีรากก็ไม่ต้องตัด เอาไว้ทำแม่พันธุ์ไป ฝรั่งแดงหมด ตายมาดูรากเขาก่อน เดี๋ยว ทำไม่นานจัด พอโตเดี๋ยวผมจะกิ่งมัน ยอดมัน ไปขยายพันธุ์ต่อ ฝรั่งปลูกไม่ยากนะครับ ต้นเชื้อโรคมันกินง่ายเลยเชื้อรา ราแป้งราขาว รากก่อน มาจริงนะครับแตกแตก รากใช้ได้ นี่ครับ บริเวณนี้ก็ตัดออกไป ไม่ได้มันขดอยู่ใต้ถุงนะก้นถุงนะ ตัดออกหน่อย นี่เองฮะ ไปตั้งนี่เลย ทุเรียนก็เหมือนกันตัดรากอ่อนๆหมดเลย เดี๋ยวก็แตกออกมาใหม่ เนี่ยตั้งตะกร้าเนี่ย ตั้งไว้ครับเนี่ยดินใส่เลย รอบ ทำไปก่อนนะครับดินใส่เลย ไป นี่นะ นะครับรดน้ำ ยุบค่อยปุ๋ยพ่อใส่ ลงมา ตรงนี่ ไม่ต้องไปกดนะครับ เดี๋ยวรดน้ำจะยุบไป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  เดี๋ยวค่อยเติมยุบเติม หากาบเข้ามาใส่ครับ รากนี้กิ่งไม่แข็งแรงตัดทิ้ง เล่นมาแย่งอาหารกัน แต่งไปเลย ปลูก ฝรั่งแดง แดงสยาม ลงในตะกร้าไว้ทำพันธุ์ต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทีนี้เดี๋ยวเอา ฟางมาโปะก็รดน้ำทำ น้ำไหลออกปลูกฤดูแล้งเป็นแบบนี้แหละครับ สวัสดีครับสำเร็จแล้วครับเดี๋ยวยอดของขยายพันธุ์ต่อ ครับ